อัปเดตข่าวสารกันต่อค่ะ เห็นทาง Penshoppe นะคะ มีการมาปล่อยคลิปของน้องลิซ่าเพิ่มเติมอีกแล้วค่ะ คราวนี้ค่ะ ปล่อยมาเรียกน้ำย่อยกันอีกครั้งนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้บลิงได้ดูกันอีกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหนก่อนค่ะ ลิซ่าเธอก็ไปให้สัมภาษณ์ใน Penshoppe มานะคะ โดยคราวก่อนเนี่ยมีการเปิดเผยความลับด้วยนะว่าโรเซ่ค่ะเคยซื้อชุดชั้นในนะมาเป็นของขวัญให้กับเธอด้วยนะคะ คุณผู้ชม มาหนนี้ค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์บลิงอีกไหมนะคะ แล้วก็ใกล้วันคริสต์มาสด้วยนะคะ ก็เลยค่ะจัดธีมนะคะเป็นวันคริสต์มาสอย่างที่เห็นค่ะ ยังไงก็ไปปักหมุดรอดูแล้วกันค่ะ วันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ สี่โมงเย็นค่ะ เวลาไทยค่ะ เขาก็จะปล่อยนะคะ คลิปสัมภาษณ์ออกมาค่ะ ผ่านทาง Facebook นะ ของทาง Penshoppe เป็นที่แรกค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็น่าจะมีการตัดช็อตหรือว่าเอามาลง YouTube นะคะ ต่อไปด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ยังไงก็ไปดูที่ Facebook ของทาง Penshoppe ก่อนค่ะ ส่วนอีกข่าวหนึ่งค่ะ ก็เป็นความปังของน้องลิซ่าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้ค่ะเธอก็ปังมากๆนะในเม็กซิโกค่ะ เอ่อ เมื่อล่าสุดนะคะ ก็ไปตกนะคะ นักร้องนักแสดงสาวชาวเม็กซิโกวัย ยี่สิบหก ปีมาได้ค่ะ นั่นก็คือคุณดานน่า เปาโลนั่นเองนะคะ เธอค่ะถูกถามความคิดเห็นนะคะจากแฟนๆค่ะเกี่ยวกับ Blackpink นะ ขณะที่เธอก็ไลฟ์อยู่ใน TikTok นะคะ โดยเธอค่ะก็บอกว่าเธอนั้นชอบ Blackpink มากๆนะคะ แล้วก็อยากจะร่วมงานด้วยทุกเมื่อค่ะ เรียกว่าเธอนั้นรัก Blackpink เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็โปรดปรานเป็นที่สุดค่ะ นั่นก็คือน้องลิซ่า Blackpink ของเรานั่นเองนะคะ ส่วนล่าสุดค่ะก็เห็นนะคะ มีเพลง Love Sick Girl นะคะของสาวๆ Blackpink ค่ะ ไปปรากฏนะคะเป็น Soundtrack นะคะ ประกอบหนังใน Netflix นะคะของเม็กซิโกอีกด้วยค่ะ โดยนะคะหนังเรื่องนี้ก็ชื่อว่านะคะ Enormously Yours นะคะ หรือมีชื่อไทยค่ะว่ารักไม่บอกชื่อนั่นเองนะคะ แม่ Blackpink ค่ะก็ปังต่อเนื่องนะคะในเม็กซิโกด้วยเช่นเดียวกันนะคะแอดก็เอาความเคลื่อนไหวนะเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะ อย่าลืมแล้วกันค่ะ ไปรอดูสัมภาษณ์ของน้องลิซ่า Blackpink ด้วยนะคะ ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ กับทาง Penshoppe ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า